One News ตรงไปตรงมา
มาดูเรื่องของการแก้ไขวิกฤตการณ์ทางการเงินของ Greece กันนะครับ ล่าสุดทางกลุ่มเจ้าหนี้ Greece ได้ยืดเวลาเจรจาหนี้ออกไปถึงวันอาทิตย์นี้นะครับ เนื่องจากเกรงว่าหาก Greece เข้าสู่ภาวะล้มละลาย และต้องออกจากยูโรโซน จะมีผลกระทบกับประเทศสมาชิกในยูโรโซน จนถึงขั้นอาจจะทำให้ยูโรโซนนั้นพังได้นะครับ ติดตามประเด็นนี้จากรายงานครับ
สหภาพยุโรปหรือ EU ยังคงพยายามให้ความช่วยเหลือ Greece ผ่านพ้นวิกฤตทางการเงินสุดกำลัง ไม่เช่นนั้นอาจทำให้ยูโรโซนล้มทั้งระบบ โดยนายโดนัลด์ ทัสประธานสภายุโรปให้เวลา
I have no doubt that
Greece 5 วันสำหรับการ
this will affect all Europe.
บรรลุข้อตกลงกับกลุ่มเจ้าหนี้
Also
หลีกเลี่ยงภาวะล้มละลาย ทั้งนี้การเจรจาหนี้ Greece จะสิ้นสุดลงภายในสัปดาห์นี้ และข้อเสนอของ Greece รวมถึงรายละเอียดแผนการปฏิรูปจำต้องเสนอภายในวันพฤหัสบดีนี้เป็นอย่างช้าที่สุด หลังการประชุมยูโรกรุ๊ปสิ้นสุดลงเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยไม่ได้ข้อสรุปใดๆ ประธานสภายุโรปจึงประกาศว่ากลุ่มผู้นำ EU ทั้ง 28 ประเทศจะประชุมกันอีกครั้งในวันอาทิตย์ที่ 12 กรกฎาคมนี้ ทั้งนี้ ทัสเรียกร้องให้บรรดาผู้นำ EU พยายามหาฉันทามติ โดยย้ำว่าการล้มละลายของ
This week.
Greece และการล้มละลายของระบบธนาคาร Greece จะส่งผลกระทบต่อยุโรปทั้งหมด ด้านนายกรัฐมนตรีแองเกลาเมเคลของเยอรมนีเตรียมโน้มน้าวให้นายกรัฐมนตรีอเล็กซิสซีปราสของ Greece ส่งแผนปฏิรูปภายในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ เพื่อให้สภาเยอรมนีอนุมัติแผนการเจรจาสำหรับเงินช่วยเหลือครั้งใหม่ ขณะเดียวกันประชาชนชาว Greece รู้สึกสิ้นหวังและวิตกกังวลว่าชะตากรรมของตนจะเป็นอย่างไร หลังจากความพยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอดจากเงื้อมมือเจ้าหนี้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาอาจสูญเปล่าหากการเจรจาหนี้ครั้งนี้นำพาผลร้ายสุดคาดคิดมาถึงตัว ขณะที่นายกรัฐมนตรีอเล็กซิสซีปราสของ Greece ออกมาเปิดเผยว่าการเจรจากำลังคืบหน้าไปในทางบวกและจะได้ทางออกของวิกฤตนี้ซึ่งจะทำให้ Greece กลับมาขยายตัวทางเศรษฐกิจได้อีกครั้งรวมถึงสามารถปรับโครงสร้างหนี้ของ Greece ได้อีกด้วย
One News ตรงไปตรงมา